ครับสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทาง YouTube และทางเพจ Facebook ครับผม ทาง TikTok นำเด้อครับเด้อ ช่วงนี้ผมบ่ได้ลงคลิป หาอยู่หากินเด้อพี่น้องเด้อพอดีขับรถอยู่ครับผม พอดีวิ่งงานอยู่ก็เลยบ่ว่างเนาะครับเนาะ ก็เบิ่งคลิปสั้นไปก่อนครับผมเป็น คลิปมีเสียงพิณเสียงแคนแหน่เป็นเสียงสั้นๆเนาะครับเนาะ เป็นคลิปสั้นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณการติดตามเนาะพี่น้องเนาะ1600คนแล้วในทาง YouTube เนาะ ทางเพจ Facebook กะ100กว่าคนครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อทาง TikTok ก็4,000กว่า ขอบคุณหลายๆครับมาไกลเติบแล้วสำหรับบ่าวต้นสาวเจน Channel เนาะครับเนาะ ขอบคุณอีกครั้งขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมวิดีโอกันเนาะ ยอดวิวกว่า50,000กว่าแล้วบางวิดีโอเนาะวิดีโอสั้นเนาะก็โอเคอยู่ก็ขอบคุณหลายๆครับผม ก็ที่ตั้งใจเฮ็ดคลิป ให้มีคุณภาพต่อไปเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ ตัดต่อเป็นแน่บ่เป็นแน่ก็ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อก็ เฮ็ดแบบในโทรศัพท์เนาะครับเนาะบ่ได้เฮ็ดในคอมเนาะ ก็ เป็นช่องน้อยๆครับผมก็ขอฝากพี่น้องมากดติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ ก็ คันหยุดก็ผมก็สิไปหาอยู่หากินคือเก่าล่ะครับผมไปหาหว่านแหหาดักหนูหาปลาไหลนะครับ เป็น หาอยู่หากินคือจั่งบ้านเฮาล่ะครับผม อาทิตย์ที่แล้วผมบ่ได้หยุดเนาะผมบ่ได้หยุดเลยผมแล่นงาน ยาวเลยครับนี่จนฮอดมื้อนี้แล้วครับ ฮอดวันอังคารเลยครับผมยังบ่ได้หยุดอยู่ ก็จั่งใดก็ฝาก พี่น้องที่เขามาเบิ่งเขามาชมก็ ติดตามให้สำหรับบ่าวต้นสาวเจน Channel เด้อครับเด้อทางช่อง YouTube และก็ทางเพจ Facebook เพจ Facebook ก็บ่าวต้นแฟนเพจครับผมแล้วก็ทาง TikTok ก็ บ่าวต้นสาวเจน Channel คือกันเนาะครับเนาะ ขอกราบ ขอบคุณหลายๆขอบคุณล่วงหน้าเนาะที่เขามาติดตามกัน ผมก็บ่มีหยังหลายครับผมก็นี่คือการเดินทางของผมครับผมแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมาแจ้งรายละเอียดให้พี่น้องฟังจักหน่อยว่า ผมก็บ่ค่อยลงคลิปไปแบบยาวๆจักหน่อยเนาะคลิปหาอยู่หากินจังซี่ ก็บ่ค่อยได้ลงเนาะครับเนาะก็ลงแต่คลิปสั้นไปก่อน ก็เดี๋ยวคันว่างครับคันหยุด อาทิตย์หน้าคันได้หยุดก็สิไปเฮ็ดคลิปหาอยู่หากินคือเก่าครับเพราะตอนนี้น้ำกำลังแห้งแล้ว แถวแปลงยาวกำลังแห้งเนาะครับปีมองผมไปเอาปีที่แล้วเนาะ ก็จังไดก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอบคุณที่เข้ามาติดตามกันครับผมสำหรับช่องน้อยๆน้องใหม่นะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เนี่ยนะครับเด้อแล้วกดกระดิ่งพร้อมเด้อ คันว่าคลิปมีประโยชน์ก็ฝากติดตามแหน่เด้อครับเด้อกำลังหัดเล็ดหัดเฮ็ดเนาะครับเนาะ อาจจะเว้าวันกองแหน่จักหน่อย ต้องขอโทษขออภัยนะครับเด้อ ก็บ่มีหยังหลายครับผม ก็แค่มาบอกว่าผมบ่ได้ลงคลิปแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ ก็จั่งใดก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่เขากดมาติดตาม กดติดตามกันเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ฝากกดติดตามเพจนำเลยนะครับ บ่าวต้นแฟนเพจพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับผม เอาส่ำนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวก็ผมขอเดินทางต่อกันครับผม กำลังขับรถนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามครับ ติดตามกันจากใจครับผม สวัสดีครับผม